เอาผมถามคุณยอนกันว่าปัจจุบันเนี่ยมันจำเป็นไหมเมืองเชียงใหม่มันใหญ่ขนาดนั้นมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบคนจะมานักขนาดนั้นเลยกะ
เอาอีแม่
นักท่องเที่ยวจีนก็ลดแล้วเนี่ย
เอาอีแม่ผมแล้วกันเนาะ
นักท่องเที่ยวจีนก็เริ่มลดละ
เอาอีแม่ผมอีแม่ผมนี่อยู่ภูเก็ตถ้าไปบ้านที่ละปูนแม่ออนนี่โอ้โหผมนี่ลำบากเลยนะแต่ถ้าอยู่ที่สนามบินแบบนี้ผมใช้เวลาเดินทางประมาณ30นาทีก็วัดวากันได้แล้วก็เปิ้ลก็เปิดชั่วโมงเร่งด่วนที่ทิปก่อนไงเข้าสนามบินได้ก็โอเคเลยอะแล้วส่วนเรื่องนักท่องเที่ยวอื่นนี่ผมไม่ได้พบภาพผลกระทบครับพี่แจ๊
อืม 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 เออ อืมอืม เอางี้ อืม คำถามง่ายๆคือว่ามันจะมีคนมาเชียงใหม่เยอะขนาดที่ต้องขยายสนามบินต้องทำสนามบินสองสนามเลยกะนี่คือคำถาม
มันเคยมีบอกว่าเครื่องบินขึ้นมาได้อะเพราะว่าต้องมี
อืม
VIP ที่จะขึ้นเนี่ยแล้วสายการบินก็ต้องวนๆอยู่อย่าง
มันก็ไม่ใช่เหตุผลเพราะว่า VIP ก็ไม่ขึ้นทุกวันถูกไหม
แล้วก็สนามบินเจียงใหม่เฮาเนี่ยมันเป็นสนามบินโบราณบิ๊กแจ๊แต่ก่อนนี่นะตอนผมเป็นละเอกละอ่อนนะสนามบินเจียงใหม่นี่ถือว่าอยู่เขตชานเมืองสนามบินเชียงใหม่นะบัดนาวเนี่ยอยู่ชานเมืองในสมัยเมื่อเกือบ50ปีก่อนนะประมาณนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่แนบชิดในเมืองเลยอะมองอย่างอี้แล้วเปิ้นจะขยายดีกว่าหาหรือว่าอย่างไรพ้องครับ
อืม อืม คือถ้าเป็นผมเนาะมันไม่จำเป็นจะต้องมีสนามบินอีกแห่งหนึ่งถ้าจะบริการเฉพาะคนที่จะมาเชียงใหม่เพราะว่าสนามบินในปัจจุบันเนี่ยมันก็เพียงพอที่จะให้บริการแล้วถึงแม้ว่ามันจะหนาแน่นก็ตามทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวสองข่าวที่มันขัดแย้งกันเองครับคุณยอน
ครับ
ข่าวแรกที่เราพูดถึงกันไปก็คือข่าวที่จะสร้างสนามบินใหม่ชื่อว่าสนามบินล้านนาที่เราพูดกันตะกี้เนี่ย
ก็นั่นเนาะนั่นเนาะ
ที่บ้านที่ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะบอกงี้ครับข่าวที่บอกว่าจะสร้างสนามบินล้านนาเนี่ย มันก็ยังมีโครงการที่เขาบอกว่าเขากำลังทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยข่าวล่าสุดเลยนะปี68เนี่ย
ครับ
ที่ปรึกษาวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการลงทุนในเบื้องต้นในไตรมาสที่1ในไตรมาสที่2ก็คือเนี่ยสิ้นสุดมิถุนาเนี่ย
โอ้โห อูทรงอย่างนี้เนี่ยมันยังอยู่ในการอ่านร่างหรือนโยบายอยู่เลยอ่ะโอ้แล้วอันเนี้ยมันความฝันกันที่จะโอ้จะปอกและนอจะถูกหวยใต้ดินของคนใส่กับแพงบันที่ละปูนมันนักการเมืองชัดๆเลยอ่ะเรื่องเนี้ย
เขาจะได้ ใช่ เนี่ย ก็คือเนี่ยหลังมิถุนาเราจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับถ้ามิถุนามีการบอกว่าคุ้มเนี่ยไตรมาสที่3ก็จะเสนอโครงการให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติพิจารณาอันนี้แค่พิจารณานะถ้าเกิดว่าครม.อนุมัติเนี่ยปี68เนี่ยก็คือจะเริ่มออกแบบโครงการนะแล้วก็สร้างเสร็จเลยถ้าทุกอย่างไปได้ดีสร้างเสร็จปี75
บวกแหม7 ปีซึ่งอาจจะล่าช้ากว่า
ใช่
<laughs> นั้นเหมือนไอ้
แม่น
รถไฟฟ้ามวลเบาอย่างเนี้ย
รถไฟ
สนามบินมโนแล้วก็โอ้ เจ็บหัวเนี่ยจะห้ามพี่ชอบกับพี่น้องเนี่ยเวนคืนที่ดินหละปูนเชียงใหม่อย่างใดเนี่ยไอ้คนที่มาเก็งกำไรก็ขายแล้วก็มโนกันอีตังมันเสี่ยงไปแล้วอ่ะบิ๊กใจจะยังไงจะรับผิดชอบกันอย่างใดเนี่ย
บอก การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
โอ
นะ
้
<laughs> แต่ว่าคุณหยวนครับในขณะเดียวกันการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ออกมาให้ข่าวว่าจะมีการอัปเกรดสนามบินปัจจุบันนี้จะเพิ่ม
ครับ
terminal international จะมี terminal 2เข้ามานะครับ จะ
อี
รับเที่ยวบินเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น 30ที่เป็นเนี่ยก็คือมันก็เลยขัดแย้งกัน
อาคาร เพิ่มขึ้น
เอ้าทอทกำลังจะสร้างใหม่ที่ลานนากำลังศึกษาอยู่ลานนาเนี่ยครับที่บ้านที่แล้วทำไมจะต้องมาอัปเกรด
อันนั้นอยู่ในกระดาษ อันนั้นอยู่ในกระดาษแต่
เออ
Terminal 2เนี่ยมันมีของอยู่หั่นแล้วมันสร้างง่ายกว่า
เออเนี่ยก็เลยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโครงการ Terminal 2เนี่ยอนุมัติแล้วสร้างแล้วยังจะสร้างสนามบินล้านนาอยู่ไหมมันก็เลยทำให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วลานนาของเราเนี่ยมันจะเป็นหมันเป็นมโนไปหรือเปล่าคุณหยวนมันจะเกิดจริงๆไหม
โปรเจกต์สนามบินลานนาเนี่ยซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะผมมองอันเพราะผมมองอย่างนี้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่ดอนเมืองเนี่ยเป็นสายการบินภายในประเทศและสุวรรณภูมิก็คือสายการบิน
อืม นั่น อืม
international ก็แยกกันไปเลยอ่ะมันก็เข้าท่าดีรู้ถ้าอย่างอันเนี่ย
อืม ถ้ามาทำทั้งสองอย่างเนี่ยเงินที่ใช้เนี่ยเยอะมากนะครับสองโครงการรวมกันเนี่ย
แล้วงบจากไหน
ทอทจะทำไหมเออจะเอาเงินจากไหนจะลงทุนไหมถ้าเกิดว่าไอ้เงินหมื่นไม่แจกเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้เอา50,000ตรงนั้นมาทำตรงเนี้ยนะครับอืม
คณะกรรมการเนี่ยเขาทบทวนกันมาเขาบอกว่าการ แจกเงินหมื่นหรือใช้ดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยยังไม่ใช่ตัวกระตุ้นที่ดีที่สุด
ครับ
ขอนอกเรื่องรถทรงพักเมื่อ10
อืม
กว่าปีก่อนเนี่ย
พี่น้องในชนบทเองเนี่ยการคมนาคมขนส่งเนี่ยทำได้ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการไหลของประชาชนสินค้าอะไรเนี่ยมันคือหัวใจหลักเขาสามารถเอาสินค้าส่งมาขายได้เดินทางได้สะดวกสินค้าที่เขาผลิตปลูกผักหลังบ้านส่งมาขายได้สะดวกขึ้นถนนหนทางทำได้ดีขึ้น
ลูกรังให้หมดไปจากประเทศไทยก่อน ทำแอสฟัลต์หรืออะไรต่างๆให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะไปคิดถึงระบบไอ้ความเร็วสูง มันยังไม่เคยจำเป็นสำหรับประเทศไทยเลย
ได้บทเรียนอะไรบ้างครับจากเคสนี้ ก็บทเรียนมัน <laughs> ก็เวลามีค่า ครับ
ก็ตอนนี้ก็มีสร้างอยู่นะครับความเร็วสูงเนี่ยจะไปถึงแค่โคราชแต่ก็รางคู่เนี่ยจะไปจนถึงหนองคายคุ้มไม่คุ้มเนี่ยก็ลงทุนไปแล้วนะครับลงทุนไปแล้วสร้างไปแล้วนะครับ
บิ๊กแจ๊ขอถามหน่อยว่าคนเชียงใหม่แล้วกันเนาะใครได้รถไฟความเร็วสูงหรือว่าใครได้สนามบินลานนาแรงที่2ลองโหวตกันหน่อยบอเอาอย่างนี้ระวัง
จะเอาอย่างครับ สนามบินหนึ่งสองรถไฟความเร็วสูง
คอมเมนต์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 เอาละ
เออพี่ดาว ออดออด